นี้พาชมบรรยากาศ ริมทะเลสาบโบเดนเซนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องใส่แมสนะคะ ถึงไม่มีคนแต่ถ้าเราออกนอกบ้านเราก็ใส่แมสนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ แดดแต่ว่าไม่ค่อยเยอะค่ะ แดดมีนิดเดียวค่ะ อันนี้ก็ มีที่เล่นเล็กๆน้อยๆให้เด็กเล่นนะคะ ที่นี่เขาจะเน้น สนามเด็กเล่น จะเยอะค่ะ ติดริมทะเลก็จะมีของเล่นให้เด็กๆเป็นบ้านเป็นบันไดนะคะ คือเขาจะเน้นให้มีสถานที่ให้เด็กเล่นด้วย ไม่ใช่มีทะเลอย่างเดียวนะคะเนี่ย อันนี้ก็ทำไว้ให้เด็กปีนป่าย อันนี้คืออยู่ทะเล <laughs> ติดทะเลจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องมีผู้ปกครองเล่นร่วมด้วย ด้วยความระมัดระวังนะคะ ดู คือที่นี่ส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มน้ำมัน หรือว่าในหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆก็ตามก็จะมีสถานที่ให้เด็กเล่น คือมีสนามเด็กเล่นอย่างต่ำก็ต้อง 2-3 ที่ค่ะ ต่อหมู่บ้านเล็กๆนะคะ คือเขาจะเน้นให้ความสำคัญกับเด็ก ตรงนี้ก็จะทำเป็นคล้ายๆเรือนะคะ เป็นไม้ เป็นเหมือนเรือสมัยก่อน คือติดริมทะเลตรงนู้นก็จะมีอีกที่หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งที่เป็นสนามสำหรับ ให้เด็กเล่น แต่ตรงนี้ถือว่าเล็กนะคะ เนี่ย ไม่ใช่ว่าให้ชมแต่ทะเลอย่างเดียว คือเขาจะเน้นให้ความสำคัญกับเด็กนะคะ เด็กก็จะได้ไม่ใช่ดูแต่ทะเล จะได้ไม่เบื่อค่ะ บรรยากาศรอบๆ ซึ่งวันนี้อากาศดีถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ ก็จะมีผู้คนพลุกพล่านนะคะ ตรงนี้นะเพราะว่าเขาก็จะจัด ลานจัดอะไรไว้ให้มีสวนหย่อม มีม้านั่งนะคะ มีม้านั่งด้วย ผู้คนก็จะออกมารับแดดรับอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นลานน้ำพุนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวก็คือปิดนะคะ ธรรมดาถ้าช่วงร้อนก็จะเปิดน้ำพุนะคะ แล้วก็จะมีม้านั่งรอบๆให้นั่งชมวิวชมบรรยากาศนะคะ อันนี้คือติดทะเลจริงๆนะคะ น้ำใสสวย จะเป็นสวนหย่อมด้วย ไม่ใช่แค่ทะเลนะคะ น้ำใสค่ะ น้ำใส เป็นทะเลสาบน้ำจืดนะคะ ไม่ใช่ทะเลสาบน้ำเค็ม ไม่ใช่ทะเลน้ำเค็ม ทะเลสาบน้ำจืดค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็อย่างว่านะคะ ไม่มีนักท่องเที่ยว ก็จะมีประชาชน ผู้คนที่พักอยู่แถวๆนี้นะคะ มาเดิน รับอากาศบริสุทธิ์มั่ง แดดไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ แดดหาย อันนี้ก็พาชมฝั่ง <laughs> สวนหย่อมมั่ง คือรอบๆบริเวณ ทะเลก็จะมีม้านั่งนะคะ ม้านั่งวางไว้เป็นระยะระยะ ดอกไม้เริ่มโผล่แล้วค่ะ ดอกไม้เริ่มโผล่แล้วนะคะ เนี่ย อีกไม่นานถ้าไม่มีหิมะมา ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้ชมแล้วนะคะ เนี่ย โอเค พอหิมะพอหนาวหมดดอกไม้ก็จะเริ่มโผล่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศของสวนหย่อมค่ะ สวนที่ติดทะเลนะคะ อันนี้คือฝั่งขวามือ ก็จะมีม้านั่งเป็นระยะนะคะ น่าเดินน่าเที่ยวน่ามานั่งอาบแดด เนี่ยดอกไม้โผล่แล้วโผล่เยอะแล้วตรงนี้นะคะ มาเรียกดอกอะไรขอโทษทีคือจำไม่ได้ พอหิมะหมดก็จะเริ่มแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดอกไม้ เดี๋ยวอีกไม่เกิน ถ้าไม่มีหิมะมาอีกไม่เกิน2 อาทิตย์ก็จะเริ่มมีดอกไม้สวยงามมาก แดดมาอีกแล้ว <laughs> นะคะ พาชมไปเรื่อยๆ วิวบรรยากาศ ของทะเลสาบโบเดนเซค่ะ ตรงนี้คือห้ามลง เพราะว่ามัน บันไดมันพัง เราจะกั้นเป็นเขตเป็นพื้นที่ ถ้าไม่มีโควิดผู้คนก็จะคึกคักนะคะ บรรยากาศถือว่าสวยงามค่ะวันนี้ แต่ก็หนาวอยู่นะคะ 7-8 องศา เพราะว่าลมมันเย็นค่ะ <laughs> ลมอากาศเย็นเอื่อยๆมาก เย็นมาก มือเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ถุงมือ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแข็งกับสั่นเหมือนที่ช่วงที่ว่าอากาศ-4 -5 นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก แดดก็จะส่องแต่ว่าไม่ค่อยมีเยอะ แดดจะหายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมี รำไรอยู่ จะมีถนนอ้อมยาวหลายกิโลเมตรนะคะ รอบๆไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้คือไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ แล้วอีกอย่างวันนี้ก็ยังไม่ใช่วันหยุดด้วยค่ะ วันนี้คือวันศุกร์นะคะ มีผู้คนที่ บางคนวันศุกร์ก็จะทำงานแค่ครึ่งวัน ส่วนมากก็ที่มีอายุก็คือเกษียณแล้วนะคะ อย่างคู่ตายายที่เดินนำหน้าเราไปเนี่ยคือเกษียณแล้ว แล้วก็กลุ่มคนที่ เลิกงานหรือว่าเลิกเรียน ก็จะมานั่งชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ถือว่าโอเคเลยอากาศดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนคือผู้คนจะพลุกพล่านมากค่ะ วันนี้คือถือว่าเงียบมาก <laughs> ทั้งที่อากาศดี อันนี้นะคะจะเป็นม้านั่ง ข้างทะเลนะคะ บรรยากาศ ก็จะมีผู้คนมั่ง แต่ไม่ค่อยนั่งนะคะ เพราะว่ามันไม่แดด นี่ก็ ฝูงนกฝูง หงส์ ฝูงเป็ด แต่ไม่เยอะนะคะ หงส์ก็มีแค่2ตัว เป็ดก็ฝูงไม่ใหญ่วันนี้นกนางนวลไปหมดแล้ว เพราะเราไม่ได้มีขนมปังให้ นะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ อันนี้คือเรือข้ามฝั่งนะคะ ข้ามไปเกาะนะคะ อันนี้คือท่าจอดเรือนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ ไม่ใช่เวลาที่เรือเข้าเรือออกนะคะ ข้ามเกาะ ข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ เพราะว่าวันนี้อากาศดี แดดออก อากาศประมาณ 7-8 องศานะคะ ช่วงนี้ตอนนี้เพราะว่ามีแดด วันนี้อากาศอบอุ่นผู้คนก็เดินออก มารับอากาศรับแดดนะคะ ลูกเล็กเด็กแดงก็พากันออก เที่ยวออกมาตากแดดหลังจากที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน อึดอัดแต่อยู่ในบ้านมาหลายวันนะคะ มีผู้คนพลุกพล่านหน่อยแต่ว่าไม่ใช่เยอะนะคะ ธรรมดาถ้าไม่ใช่ โควิดผู้คนจะเยอะกว่านี้มากมายเลย เพราะว่าอากาศดีค่ะ